กูมายังโอ้ย จะจะปิดทาง สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ วันนี้จะไปกินข้าวบ้านน้าสาว น้องโชคทำอะไรอ่ะ โอ้ยมึงมานำเห็นยังบ่เมื่อแม่ประดิประดิ หนาวเด้ ลมลม ก็ไปสิได้เดือนเนี่ย ให้ไปกินอันก้อยกุ้งเนาะโอ้
เออ
ส่งไปใส่แล้วกุ้งนะ โอ้ยเขาไปเลย
อืม สิ พายยังอัน
ป้าปลาไข่เหือด
เออฟังให้เหือดมาปัดไหมไม่ได้
เอารถแล้วมีน้องค่อยสิลงลายประจำเอ็ดวี
กินกระป่น กินกระป่นเนาะ
อืม เอาพายไปเพื่อจะไว้ใช้ตู้แน่นะ
ผักให้
ฟังให้เหือด
ผักให้เหือด
ฟังให้ฟังให้อันเนี่ยเขาจะหอมฟังให้เหือดเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นผักให้เหือด
เออ
กินข้าวยังจก
มากิน
ไม่ใช่อันไหนบ่
อืมใช่อัน
หนาวเฮ้ยมาพิงไพ่ก่อน
อืม
หนาวหนาวหนาว โอ้ยข้าวต้มนะเออ ยังเอาให้อยู่
อันใช้อันเจ้ามันจะพออยู่บนแบบไหน
ไปใส่ไปเนี่ย อ๋อ ไปกินข้าวละบ้านอัน บ้านสาวน้องแม่ใหญ่ โทรมาเอิ้นไปกินข้าวนำ หนาวเด้
มามา
มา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 
เค็มบริซีมเกี่ยวหมากเค็ม
ทำอะไรกิน
คนคุ้ง
โอ้ กุ้งอีกแล้วเหรอ
อืม
ไปท่องเที่ยวอีกใช่ปะ
หมึกปิ้งก็ห้าสอน
อ๋อ คือมืดแท้อยู่นี่นะ
หือ
มันจะใช้ไพ่เหมือนกัน
ได้เลย แล้วก็ใต้
ได้แล้วมันหัก
กูหน่อไม้
พูดทำไมมันเว้นบ่
อืม
โอ้ยพอดีเด้อ พักให้เหือดจนเข้าไปเอามากินนะ
เออ
ก็ไปเอาแล้ว
มามามาพี่น้องค่ะมากินข้าวน้ำกันเลยจ้า
มาเด้อกินข้าวเด้อ
น้องสาวลอยไม่ใหญ่เลยเนี่ย บ่ได้เป็นผู้อื่นนะจ๊ะ
มากินข้าว กระป่นกุ้ง
เสียแล้วก็
กับอูหน่อไม้
ปนกุ้งกับอุหน่อไม้ เฮ้ยหนาวเด้
เบิ่งดูจางหรือเค็ม
น้าแพ้กับสั่น มาเด้อมาเด้อมาเด้อขาดกันเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งคตมารถหนาว นั่งหันหลัง
จางหรือเค็มสิ
พอดี
นั่งหันหลังให้อีกแล้ว
พี่เจ้า
มุมมันแนว
อย่ามา
พี่
นี้นะ
ทางนี้
เจ้าลงมาอยู่พี่
บ่
พี่
อืม
บ่นี่แหละ มึงอยู่กับหน้ากล้องแน่
อืม ให้เขาเห็นแน่บ่คนเห็นแน่
ก็เห็นแน่ หลานชายบ่ได้คอยถ่ายมันได้เทื่อหรอกมันบ่คอยอยู่บ้าน
อืม ใช่ไหมเนี่ย
ร้านใจกับผู้เดียวนี่แล้ว เบิดเท่านี้แล้วคนในเฮือนน่ะก็ได้
กับผู้หนึ่งก็
อืม
ลูกสาวร้อยแล้วก็ได้แฟนอยู่อันเขมราช
คน
ยังบ่ทันมา เจ้าก็
ครับ
กุ้งก็ได้น้อย
อืม
คือเฮ็ดอันกุ้งกุ้ง หักบ่มีหมองใช่ดอก
จูบแล้วเดี๋ยวมันจะแห้งนะ
จูมันยังไปเอาสลามห้ามเพอะใจไว้
มันเบิดบ่ฮอดเดือนดอกเบิด
พยายามมันแล้วก็ได้สอนกินกุ้งเนาะ
น้องกันนะ
อืม
อืม
มันสิเบิดแล้วมันสิแห้งเบิด
ไม่กินห่างเอา
อืม
เมื่อไหร่ ปลามันแข็งอันนี้หายแล้ว
อืม ไว้แพะกินโอ้แซ่บอยู่เนาะ
เหรอ
คนกุ้ง นี่ครับ ครับปะ
หนาวยังบ่แล้วหนาวใช่บุญมันโพ้น
อืม
เริ่มน่าจะบุญมาพ้นแล้ว
อืม
ยังไม่ทันฮอดบ่
จับแข้งเขาเอาแล้วเนาะ
มาแล้วเลย
ยังถี
โอ้ยเขาเอาแล้ว
มันก็แซงเลย
อืม จนหมดได้คืนโหยฮะ
เมื่อวานได้ไปละ
แล้วก็
วันที่สี่
ไปปะ
ไม่ได้บอกวันที่สี่
มันบอก
ไม่ได้แล้วเนาะ
แม่นบ่
วันที่สามเลย
อืม
ตอนนี้เราไป งานปักแซง
อืม
หนาวเด้
พูดกินเบิดอ่ะ
ไอ้กับผมพี่เพิ่ม
บิดแน่
อืม ผักธรรมชาติ
ต้องก็ก็กุ้งแล้วเข้ากันนะ
อืม
ไปเห็น
อืม
โทรหาเออเจี๊ยบนะ
กับลาบนกเขา เวลานกเป้าเนาะ
เออ
แต่ยังน้อยอ่ะ
ปีนี้บ่ได้กิน บ่ได้นกเพชร เกลียดละ
เนาะว่าแต่ข้าวยังน้อยนะ ยามเขาอันพาดเขาเนาะเดือนที่สองเนาะเนาะ
อืม
เขาอันมันกินมาให้เด้
อืม
นกเป้า
เออ
นก
เป็นไงนกเป้า
นกสีเขียวๆนี่
คือนกกระโดกนี่
มันจะขึ้นมันจะขึ้นนกกัน แก้วนี่แหละเนาะ
อืม
พวกแดง
เอาขึ้นนกแก้วครบแดง
ตัวง่ายบ่ง่าย
ก็น่าทำนกแก้ว
ๆนี่อืม
บ่มีอ่ะบ่บ่
มันเบิดแล้วไปว่าเนาะ
ไม่ดอกเอาผม
บ่ทันก็ยังบ่ทันเห็น
มันก็คล้ายทุกตัวยังน้อย
อืม
มีก็คือ
เดี๋ยวมือแล้ว
อัน
บ้าง
บ้านของมันไรแล้ว แต่มันนั่นมากินมาให้เด้ พ่อแล้วก็เอาเห็ดไปเห็ดซุ่มแล้วก็ไปดักยิงมัน
ร้อยตะกี้
ย้ำเกี่ยวเข่า
โอ้ยหลายมันมากินมา
ย้ำเกี่ยวเข่าอันได้กูมั้ง
อืม
เราน่ะ
มันมากินมาให้เด้
อืม
ย้ำเกี่ยวเข่าก็นกขุกมา
อ่ะนกคุมนกนก
ได้กูมั้ง
นกคุมนกขาบเนาะ
อืม
งานไปใส่ตังบ้านก็โอ้ยม่วนขึ้นอย่างนี้
ม่วนนะ
มันน้อย
อยู่ป่าโคกอะไร
หนูจนพ้อนเหนื่อยมี่อะ
ก้นจะย่อ
จังหวะ
เอาไปใส่ตังบ้าน
เดี๋ยวนี้แล้วจ้า
ฮะ
เนาะตะกี้ก็หากินง่ายเนาะ
อืม คุณหมอนอึดแล้วยังก็ได้
แต่ข้าวยังน้อยเว้ย งั้นเดี๋ยวจะจองเลยกินแล้วนก
นกขุมก็ได้คุมมั้ง
อืม นกคุมกับน้ำเกลือขาวเนาะ
อืม
แล้วแต่
เดี๋ยวนี้นะบ่มีอ่ะ อึดละ มันอยากมาเล่นเลย
<laughs> อืม
เนี่ยมันบ้างนะกันเนาะ
อืม บ้างก็ตามคุกคาม
ยามกลางคืนน่ะเดือดแจ้งนะ
อืมก็หา
บ้างหรือยามันคือเขาเอาตัดอันไม้น้ำมาเฮ็ดเด้ตีเอาน่ะ
บ้าง
ร้อนมึง
ตัดอันไม้น้ำจะลองคล้องมันปิ้ง
ฮะ
มันเจิดไปกกนั่นกกนี่ฮะ
มีเรื่องหรือเปล่า
อาจารย์จะมามัดเป็นแพร่นั่นเลยเด้
อืม
ไปตีเอามัน
อืม
อืม
มันเจิดมา
ร้ายนี้แหละว่ะ
ก็ได้
อะไรแล้วมันก็บินอยู่น้ำเดือดแจ้งเนาะไอ้เธอ
อืม มันคือก็ค้ามก็เงี้ยมันจะมามันก็เจิดมา
อืม
เห็นน้ำมือเช้ามาเห็นบ่มันกินจกไปเนาะเขา
น้อง
พาไปหาดักบ้างเขาว่าโอ๊ย
ได้มันก็กิน กับเราดูลุงทวอน ดูอันคิดปะอันนั้นดิ
อืม
คิดปะข้อนะยามมันเดือนสิบสองนะ
แค่มือ มือไปจูราชวิทย์พันว่าเขาได้นกนกยุงอยู่เหมือน
อืม
มันถิ่มแล้วมันบิด ได้ได้ว่างรุ่มบนจุดว่าง
ว่างไรลุงทวอน อยู่เชียง เขาน้ำใจทวอน เพิ่นก็โอ้ยหนักเกี้ยงขาวเปิ้นเวิร์นอยู่
อืม
เกี้ยงปุยลุยอยู่หนาน่ะชื่อแท้ๆอยู่
เออ
เนี่ยตัวเองว่ะ อัน บ่ได้เป็นอะไรบ่เดียวนี่ เออเพิ่นว่าบ่ได้เป็นหยังเพิ่นว่าคุมื้อนี่อืมตัวเองว่าเฉพาะจังว่าเพิ่นน่ะเลียวเบิ่งหน้าแลชื่นแท้ๆอยู่ว่ะ
อืม
เออเพิ่นว่า พันเห็นคักเลยเนี่ย
คอยน่ะบ่ได้ฟันเห็นนะ
พันเดี๋ยวนี้แล้วจังว่าข้านี่มาแล้วจะม้ออยู่ เบิดหันน่ะกู้คืน เพิ่นน่ะอยู่น้ำกันแต่กับประแดง
เขาอยู่ใกล้กัน
เออ
อีพ่อน่ะก็ฟันเห็นนะ
ไปน้ำกัน พันเห็นมือน่ะกะ ไปไหมเหรออยู่เพิ่นไหนสิไปหาขุดเขียด
อืม
สิไปทางใดเออ ไปหาขุดเขียดเพิ่นน่ะเพิ่นไปน้ำกันอืมว่าบัดเตยเมื่อมา ของเพิ่นอยู่ใกล้กันเพิ่นไปน้ำกันนะ พันเห็นภาคเพิ่น
เขาเขาอยู่น้ำกันเนาะ
อืม
เป็นน้องเขาตามเป็นน้องตามเป็นน้องซีน้อง
อืม
หาไปเลยเนาะ ไปแน่
อืม
ลูกเครือ
อืม
ปลาเครือปลาค่าย ซอด พี่แม่หาเนาะ
อืม
หาคนเขาพอบ้านหนึ่งเลย
ร้อนบ่พันเห็นจักเทื่อบ่จื้อหน้า แม่น่ะพันเห็นตลอด
อ่า
ผมบอกเคยเห็น
แม่น่ะพันเห็นเลยเลยพันเห็นแล้วตัวมีแต่ตัวเองอะหาย หายแล้ว
เขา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 บ่ทันไม่ง่ายหรอกนะ
อืมไม่ไปทันกันเลย
ทันบะ
ที่ทันอีหยังกันกับ แม่เชียหากะอาชีพสิบห้าปี อีพ่อเชียแห้งและห้าปีมันจะบ่จื้อหน้านะ
บ่ทันยังไงบ่เห็นบ่เห็นไม่ง่ายบ่เห็นไม่ง่ายบ่เห็นบ่เห็นพ่อใหญ่บ่เห็น หูปก็ยังไม่ได้เห็นเห็นเธอดีเอาหูปนะ
โอ้พ่ออยู่ไส บ่ได้เมื่อบ่
หืมบ่เห็นเลย
เอ้ยยังอยู่นำชาวเชียง
อืม เห็นอยู่
โอ้แม่อยู่นำกัน
หูไม่ใหญ่ไม่คือเสื้อครับ
กันเบิ่ง
เบอร์เสื้อแล้วรถอืม
<laughs> กันก็จะว่าเบิ่งเลยคือ
อืม
คือลีลอนี่คือว่า
คือเลย
ว่า
เบิ่งฮู้บาดใดกะ
ประมาณเลขสิบเอ็ด
อืม
อืม โอ้ย
อีพ่อน่ะคือลุงจ้อน
เออคล้ายๆอยู่
อืม
หน้าเราเนาะ
อืม หลังตีนหลังมือคือกันเบิด
บ่เคยเห็นมา
เรื่องชาวเชียง ไปหาชาวเชียงเลยบ่จักเฮือนเลยบ่เคยไปจักเทื่อ เพิ่นก็บอกให้ ไปฮอดหัน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเพิ่นว่าฮอด อีแล้วบาด เบิ่งแล้วว่าเราบอกบอกให้เลี้ยวเลี้ยว ไปฮอดหัน ไปนี้เราอะ ไป ไปอยู่ไสเด้บาดนี้เราว่ามันจะมีอันลักไฟผ้าชี้ลัก ใหญ่ดอกอยู่นะหันทั้งหน้าเฮือนก็อย่าแม่เป็นเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปไปเห็นหูอีพ่อนี่ว่ะ
<laughs>
<laughs> ไปก็พ่อ ไม่แล้วว่านี่ที่หูพ่อป้อมหัว ก็บ่เห็นหูก็บ่จักเนาะของ
มันเข้าไปเลิกเติมเนาะ
อืม
ลืมเลยเดี๋ยวนี้นะ คอยก็ได้ เขาเฮ็ดใหม่
เฮิงเลยได้บ่ได้ไป
ฮะ
เฮิงแล้วนะ
เขาเฮ็ดใหม่เบิดเลย
อืม เขาก็ปลุกเป็นลักตั้ม
อืม
บาดนี้คัดไปพูดแล้วออกไปชวนพุ่นแล้ว
ไม่ใช่เจอแล้วนะ
อยู่ทางโพนทางบ้านนั่น ถ้าจะโนผากบ้านน้องเดินไป
อืม
ทางน้องเดินไปก็บ่ไกลดอกทางน้องเดินกินเบิดเลย
หืมจริงเหรอ
มันสิอันนั้น ไปมันก็จะตามเถอะ
เอาไปทางครัวพวก ไปทางครัว
ทางหลักแปดพวก
บ่บ่มีครัว มันไปบ้านไอ้หยังบ้าน
สะพานข้ามไทยเหรอ
ฮะ
ทางสะพานข้ามไทยเหมือนมันบอก
บ่ไปทางเฮือนเขาเอิ้นเขาโยกแล้วก็ตามทางเด้งๆก็ก็
มันเป็นทางนั้นมันมีแต่ป่านะนะ
อืมมันเป็นทงหน้าเป็นหยังเลยนะท่านน่ะ
เออเออเออ เดี๋ยวออกไปทางวันวัดแบบนี้ก็
จากจากว่าเนาะ วัดน้องเดิน บ้านน้องเดิน
อืมอืม
บ้าน เดินก็พากไปฮะ
เฮ้ยมันกับบ้านน้องเดินน้องเดินเหรอ
อืม
ลืม
ก็ติดกันไปฮะเนี่ยกับเฮือนเขาทะโย
อิ่มแบบพี่น้องเอ้ย
ไปไปเถอะอิ่มเลยบ่ กินอิ่มไหม
อิ่มแล้วจ้ะ โอ้ย เฮ้ย อิ่มแล้วค่ะพี่น้องขามาฮะนี่จิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่กันเด้อจ้า ปกติก็บ่ค่อยได้มาถ่ายนะเฮือนก็
อืม
มาอยู่เรื่อยนะคะแต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายเลยนะนะ
เออ
มากินกับมื้อ
มาเมื่อ
มาแต่เออไปเจอกันอยู่พูนอยู่เฮือน
จังว่าขึ้นฮอดเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นสิหนีฟ้าเป็นเพะ
<laughs> ไปบ่โดดดอกเดือนเดียว
ขึ้นฮอดแล้วลูกหลาน
ค่ะที่นั่น เอฟ ซี สงสัยนะคะว่าน้องแม่เพิ่นคือห้องเอื้อยสิว่านะ
<laughs>
ห้องเอื้อย
แนวแนวนี้ ไปแต่เช้าเลยเอิ้นเอื้อย
เคยก็แม่ เคยเคยเอิ้นน้ำอ้าย อ้ายผู้ใหญ่เขาพาเอิ้นแล้วก็เอิ้นนำเลย ก็บ่หลายคนก็งงเนี่ยอ้าวคันว่าน้องแม่มันคือเอิ้นเอื้อยว่า
บ่ได้แนวเฮาแนวนี้ได้
อือเนาะ
อือตั้งแต่ได้มาเห็นดีอันไอ้ที่นั่นไอ้ที่นั่น
เออ
เอิ้นน้ำเบ้าแม่นแท้ผัดเอิ้นอ้าย
เออ
อืม อาทิตย์ทำอะไรก็อาทิตย์
เออเนาะ
มันแนวเฮานั่นน่ะ มันเคยมาแต่พ่อแต่แม่
เขาว่าเขาจะเอิ้นหาว่าเอิ้นเอื้อยเนาะ
อืมเขาเอิ้นเฮาเอิ้นเอื้อย
อืม
ลูกเรา
นั่นแหละจะมาลูกนั่นนะแล้วเอิ้นเอื้อยเอื้อยอยู่ ไปเขาก็งงอยู่แล้วอ้าวเขาเฮาก็เอาละ อ้ายเขาก็คือเอิ้นเอื้อย
มันเคยเหรอ
โอ้ ไปแล้วค่ะ